เมื่อเชฟชื่อดังในฝรั่งเศสถูกขุนนางที่รับใช้มาอย่างยาวนานดูถูกเหยียดหยาม เขาจึงตัดสินใจออกจากวัง และตัดสินใจกลับมาเปิดร้านอาหารในสลัมบ้านเกิดของเขา เพื่อให้ชาวบ้านได้ลิ้มลองรสชาติอาหารในวังเอาละครับก็ขอสวัสดีมิตรรักชาวสปอยทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมการสปอย ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม หนังก็ได้เปิดมาที่วังแห่งหนึ่ง ชายคนนี้เขาชื่อปีแอร์ เขาเป็นหัวหน้าเชฟส่วนตัวให้กับลูกแห่งแชมฟอร์ด ขุนนางของฝรั่งเศส ปีแอร์เป็นพ่อม่ายที่ทำงานในวังของดุ๊ก พร้อมกับเบนจามิน ลูกชายของเขานั้นมาหลายปีแล้ว วันนี้ก็เป็นวันพิเศษ ปีแอร์จึงได้ลงมือทำขนมหวานชิ้นใหม่ ด้วยความปราณีต หลังจากที่เขาทำเสร็จ ปีแอร์ก็ได้ออกมาคุมงาน ให้ลูกน้องและลูกของเขาทำอาหารให้ได้ตามมาตรฐาน ซึ่งในเวลาต่อมา พ่อบ้านหรือคนรับใช้ของดุ๊กที่ชื่อไฮยาซิน ก็ได้ออกมาบอกกับปีแอร์ว่า แขกของดุ๊กชอบอาหารที่ปีแอร์เสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟ พวกเขาเลยขอเพิ่มเป็นจานที่สอง เมื่อปีแอร์ได้ยินเนี่ยเขาก็ชื่นใจ ปีแอร์เลยบอกว่าเขาจะเสิร์ฟอาหารชนิดใหม่ เพื่อเสิร์ฟเป็นอาหารว่างด้วย แต่ไฮยาซินก็ดูจะไม่เห็นด้วย เพราะนั่นไม่ได้อยู่ในเมนูที่แขกอยากจะกิน แถมก่อนไป เขาก็ได้ดุปีแอร์ด้วย ที่พาเบนจามินเข้ามาในครัวอีกแล้ว โดยบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเขา เวลาต่อมาก็ถึงเวลาเสิร์ฟอาหารจานหลัก พ่อบ้านได้มายืนรอหน้าห้องรับประทานอาหาร เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของอาหารในทุกจาน ก่อนที่จะเข้าไปเสิร์ฟให้กับดุ๊กและแขก ซึ่งเมื่อถึงคิวขนมแบบใหม่ ไฮยาซินก็ลังเลที่จะเอาไปเสิร์ฟ ก่อนที่เขาตัดสินใจให้เอาเข้าไปเสิร์ฟจนได้ และในระหว่างที่รอผลตอบรับนี่เนี่ย ปีแอร์นั้นก็เครียดมาก ซึ่งสาวใช้ก็ได้เข้ามาชิมขนม และเธอก็ตกตะลึงกับความอร่อยของมันมาก จากนั้นเธอก็ได้บอกให้ปีแอร์เลิกกังวลได้แล้ว ดุ๊กจะต้องรักมัน เพราะเขาเป็นแบบนั้นมาโดยตลอด ซึ่งปีแอร์ก็บอกว่าวันนี้มันต่างกัน แขกมาจากวังแวร์ซาย ถ้าเขาทำให้ทุกคนโปรดปรานได้แล้วก็ ดุ๊กจะพาเขาไปปารีส และเขาอาจจะทำอาหารให้กับพระราชาเลยก็ได้ เวลาต่อมา ดุ๊กก็ได้มาเรียกหาปีแอร์เพื่อไปรับฟังความคิดเห็นจากแขก ขณะที่ปีแอร์ยืนรออยู่นั้น เขาก็ได้ยินแขกพูดคุยกับดุ๊กว่าอาหารพวกนี้อร่อยจนเหมือนบินได้ ทันใดนั้นมีแขกคนหนึ่งได้ถามว่าขนมนี้มันชื่ออะไร ปีแอร์เลยตั้งชื่อมันขึ้นมาว่า Delicious ตามที่สาวใช้เรียก แล้วแขกก็ได้บอกว่าอาหารทุกจานนั้นอร่อยมาก แต่ยกเว้นอยู่จานหนึ่ง นั่นก็ทำให้ดุ๊กหน้าเสียไปเลยครับ เพราะว่าเขาก็เห็นด้วย เขาเคยเตือนปีแอร์แล้วว่าอย่าเสิร์ฟอาหารนอกเหนือจากที่แขกอยากจะกิน ซึ่งแขกคนนี้ก็พูดวิจารณ์ต่อว่า อาหารจานเนี้ยมันไม่ควรมาเสิร์ฟให้คนกินด้วยซ้ำแต่มันควรเอาไว้ให้หมูกิน นั่นก็ทำให้แขกคนอื่นๆหัวเราะแล้วก็ได้ล้อเลียนอาหารของปีแอร์กันยกใหญ่คือพอเชฟที่เก่งกับอาหารที่อร่อยแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเอาไว้แสดงความยิ่งใหญ่ของขุนนางแต่พอแขกบอกว่ามันแย่นั่นก็ทำให้ดุกนั้นอับอายเป็นอย่างมากเขาจึงตะโกนสั่งให้ปีแอร์นั่งคุกเข่าขอโทษแขกทั้งหมดซะแต่ในฐานะเชฟเขามีความภาคภูมิใจในอาหารของเขานั่นก็ทำให้เขาถูกดุกดุด่าทั้งๆที่เขาทำหน้าที่รับใช้ขุนนางตระกูลนี้มาถึงสองรุ่นแต่การที่จะขอโทษปีแอร์กลับเลือกที่จะออกจากวังนี้แทนปีแอร์กับเบนจามินได้เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดซึ่งหลังจากที่ใช้เวลาเดินทางอยู่นานในที่สุดเขาก็ได้เดินทางมาถึงแต่ก็พบว่าบ้านของเขากลายเป็นบ้านร้างไปแล้วต่อมาทั้งสองก็ได้มาพบกับเจคอบเพื่อนบ้านของพ่อเขาได้เล่าว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนพ่อของปีแอร์ได้เสียชีวิตเนื่องจากอาการป่วยหนักทำให้เหล่าคนจนที่เคยมาขอขนมปังพวกเขาไม่ได้รับอาหารฟรีอีกต่อไปดังนั้นพวกเขาจึงค้นหาอาหารทั่วบ้านมันจึงทำให้บ้านเสียหายอย่างที่เห็นพอวันรุ่งขึ้นขณะที่ปีแอร์กำลังผ่าฟืนอยู่นั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งแวะมาทานอาหารที่บ้านของปีแอร์ซึ่งในอดีตบ้านของปีแอร์นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับนักเดินทางที่เหนื่อยล้าทางเบนจามินจึงอาสาเป็นคนทำซุปให้กับชายคนนี้เพราะพ่อของเขายุ่งอยู่ชายคนนี้ก็ดีใจที่ร้านนี้ได้กลับมาเปิดอีกครั้งและแนะนำว่าถ้าปรับพื้นที่ตรงนี้นิดหน่อยรับรองว่าคนที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องแวะมาทานร้านอาหารนี้อย่างแน่นอนในเวลาต่อมาขณะที่ปีแอร์ยุ่งอยู่ในโกดังผู้หญิงที่ชื่อลูอิสก็ได้เข้ามาแนะนำตัวเธอบอกว่าเธออยากเป็นแม่ครัวจึงขอให้ปีแอร์รับเธอเป็นเด็กฝึกงานเพราะเธอรู้ฝีมือและชื่อเสียงของเขาเป็นอย่างดีแต่ปีแอร์ก็ได้ปฏิเสธเธอไปและบอกว่าเขานั้นไม่ทำอาหารแล้วในคืนวันนั้นเบนจามินได้ถามพ่อว่าทำไมเขาไม่สมัครเป็นพ่อครัวส่วนตัวในวังของขุนนางอื่นๆปีแอร์ได้บอกว่าเขาทำงานในครัวของดุกมามากกว่าสิบปีแล้วสำหรับเขาสถานที่แห่งนั้นก็เหมือนบ้านของเขาเขาไม่อยากทำงานในครัวของขุนนางอื่นๆเลย เขานั้นโกรธดุกแต่ถ้าดุกเรียกเขาแล้วก็เขาก็จะกลับไปในทันทีพูดง่ายๆก็คือรอให้ดุกมาง้อนั่นเองครับ เวลาต่อมาเบนจามินก็ได้มาบอกกับพ่อว่าลูอิสเธอไม่ได้ไปไหนเลยแม้ว่าพ่อจะไล่เธอไปแล้วแต่เธอก็ยังยืนยันจะรอจนกว่าปีแอร์นั้นจะเปลี่ยนใจพอเช้าวันรุ่งขึ้นปีแอร์จึงเข้าไปพูดกับลูอิสว่าอาหารมันเป็นเรื่องของผู้ชายที่ผู้หญิงนั้นไม่มีวันเข้าใจ แต่ทางลูอิสก็ยังอยากที่จะเรียนรู้มัน เธอเป็นผู้เรียนที่ดี แถมเธอยังอ่านออกเขียนได้ แต่ว่าปีแอร์ก็ยังไม่ใจอ่อน การเป็นเชฟจะต้องใช้เวลาฝึกถึงสามปี แถมเธอก็ดูแก่เกินที่จะไปเป็นเด็กฝึกงาน แต่ลูอิสเธอก็ยังแน่วแน่ เธอจะทำทุกอย่างที่เขาบอก ตอนนั้นเธอก็ได้ยื่นเงินทั้งหมดที่เธอมี เพื่อจ่ายเป็นค่าการเรียนการสอนในครั้งนี้ สุดท้ายปีแอร์ก็ยอมในความมุ่งมั่นของเธอ และรับเธอมาเป็นเด็กฝึกงานจนได้ วันต่อมาปีแอร์ก็ได้สั่งวัตถุดิบ อุปกรณ์การทำอาหาร และของใช้จำเป็นทั้งหมด ส่วนลูอิสช่วงแรกเธอก็อาจจะยังไม่ได้เข้าในครัว เธอต้องทำทุกอย่างตามที่ปีแอร์บอก ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้า การดูแลฟาร์มสัตว์เลี้ยง การทำสวนผัก รวมไปถึงงานบริการแขกที่มาที่ร้าน และเราก็จะได้เห็นว่าเธอนั้นบาดเจ็บที่มือด้วย จากการที่เธอนั้นทำงานหนัก ซึ่งทางปีแอร์ก็คอยจับตาดูเธออยู่ตลอด หลายเดือนต่อมา ฤดูหนาวก็ได้ผ่านไป ลูอิสเห็นเด็กกำพร้ามาขโมยขนมปัง แต่ปีแอร์กลับไม่ได้โกรธ เขาได้บอกว่าเขาจะทำเหมือนที่พ่อของเขาเคยทำ นั่นก็คือแจกขนมปังฟรีให้กับผู้ที่หิวโหย ถือว่าเป็นการซื้อความสงบไปในตัว ถ้าเกิดเราต่อต้านคนพวกนั้น พวกเขาก็จะมาขโมยของในร้านเรา เวลาต่อมาปีแอร์ก็ได้เห็นว่าลูอิสนั้นเจ็บมืออีกแล้ว เขาก็เลยถามเธอตรงๆว่าทำไมเธอถึงโกหกเขา แล้วทำไมถึงอยากจะเป็นเชฟ เขาเฝ้าสังเกตเธอมาโดยตลอด และเขารู้ว่ามือที่สวยและวิธีการเดินแบบนี้ มีความเป็นไปได้เพียงแค่สองอย่างเท่านั้น คือเธอเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์หรือไม่ก็โสเภณี ในที่สุดลูอิสก็ได้สารภาพออกมา ว่าเธอนั้นเป็นโสเภณี เพราะต้องใช้หนี้ก้อนโตที่พ่อได้สร้างเอาไว้ก่อนตาย แต่ทันทีที่เธอรู้ว่าที่เธอทำนั้นมันผิด เธอนั้นก็ได้กลับใจ และก็พยายามที่จะเรียนรู้ที่จะเป็นเชฟผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่าเธอควรได้รับโอกาสครั้งที่สอง นี่ก็ทำให้รู้ถึงความจริงใจของเธอ ปีแอร์ก็ได้ใจอ่อนอีกครั้ง เวลาต่อมาทั้งสองก็ได้เข้าไปในป่า ปีแอร์ได้สั่งลูอิสให้ไปหาผักและผลไม้ที่กินได้มา และเมื่อทั้งคู่กลับมาถึงบ้าน ปีแอร์ก็ได้อธิบายว่าสิ่งที่เธอเก็บมาชนิดไหนกินได้ ชนิดไหนกินไม่ได้ ในคืนนั้น ปีแอร์ก็ได้อธิบายให้กับลูอิสฟังเกี่ยวกับเครื่องเทศ และส่วนผสมในการทำอาหารประเภทต่างๆ ปีแอร์ได้อธิบายในฐานะพ่อครัว ลูอิสต้องฝึกต่อมรับรส เพื่อให้แยกแยะส่วนผสมบางประเภทได้ จากนั้นเขาก็ขอให้เธอนั้นหลับตา และให้เธอลองชิม โดยให้ทายว่ามันคืออะไร ในช่วงนี้ก็ทำให้ปีแอร์นั้นเริ่มหลงใหลในความงามของลูอิส ทำให้เขานั้นเผลอตัวไปจนเกือบไปจูบริมฝีปากของเธอ แต่ทันใดนั้นลูอิสก็ได้ลืมตาขึ้น และจ่อมีดไปที่คอของปีแอร์เพื่อขอให้เขานั้นหยุดครับ พอวันรุ่งขึ้น ปีแอร์กับลูอิสก็ไม่พูดไม่จากันเลย และลูอิสเธอก็โกรธมากที่ปีแอร์นั้นทำแบบนั้นกับเธอ ดังนั้นเพื่อทำให้สถานการณ์ตอนนี้ไม่น่าอึดอัด ปีแอร์จึงได้เข้าไปขอโทษเธอ และเขาสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีก โชคดีที่ลูอิสนั้นให้อภัยเขา และตกลงที่จะลืมเหตุการณ์ในคืนนั้นไป ไม่กี่วันต่อมาไฮยาซินก็ได้มาที่บ้านของปีแอร์ เขามาเพื่อถ่ายทอดคำพูดของดุ๊ก โดยดุ๊กจะวางแผนที่จะจัดงานฉลอง เพื่อต้อนรับเพื่อนใหม่ของเขาที่มาจากปารีส ซึ่งเขาจะจัดงานที่บ้านของปีแอร์ในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า ดังนั้นไฮยาซินจะเอาคนรับใช้มาช่วยงานปีแอร์เพื่อปรับปรุงทุกอย่างให้สมเกียรติของดุ๊ก และก่อนที่เขาจะกลับไป ไฮยาซินขอให้ปีแอร์ทำอาหารที่ดีที่สุด เพราะถ้าหากเขาทำให้ดุ๊กพอใจได้ ดุ๊กอาจจะรับพิจารณาให้เขากลับไปที่วังอีกครั้ง และทำงานเป็นพ่อครัวส่วนตัวอีก ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น ปีแอร์ก็ได้ตอบรับทันที เขานั้นดีใจมากที่ได้คำง้อจากดุ๊กแล้ว วันรุ่งขึ้น ปีแอร์ก็ตื่นเต้น เขารีบปรับปรุงสถานที่ และจัดเตรียมวางแผนเมนูที่เขาจะต้องเสิร์ฟในงานเลี้ยง ซึ่งใบหน้าของปีแอร์นั้นก็มีความสุขมาก แม้ลูกเขาจะทักท้วงว่าทำไมพ่อถึงกลับไปหาคนที่เคยทำให้พ่อนั้นอับอาย แต่ปีแอร์นั้นก็บอกว่าเบนจามินยังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจ ไม่นาน พวกเหล่าคนรับใช้จากในวังก็ได้มาถึง พร้อมกับวัตถุดิบที่ปีแอร์สั่งเอาไว้ก่อนหน้านี้ นั่นก็ทำให้เด็กกำพร้าที่แอบดูอยู่นั้นก็ทึ่งไปเลย ว่าพวกคนชั้นสูงได้กินแต่ของดีๆ เวลาต่อมา ปีแอร์ได้ลงมือทำอาหารด้วยภาชนะใหม่เอี่ยม ให้คนใกล้ชิดได้ลองกิน เพื่อเป็นการวอร์มมือก่อนถึงวันจริง ซึ่งทุกคนที่ได้ชิมเนี่ยก็ถึงกับยิ้มออกมากับรสชาติที่อร่อยแบบไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน แต่เวลาต่อมา ม้าเร็วของดุ๊กก็ได้นำข่าวสารมาส่งให้กับปีแอร์ ซึ่งปรากฏว่าดุ๊กขอเลื่อนจัดงานเป็นวันพรุ่งนี้แทน ตอนนี้เขากำลังกลับมาจากปารีสด้วยกำหนดการที่เร็วมากกว่าหนึ่งสัปดาห์ และดุ๊กก็ต้องการคำตอบ นั่นก็ทำให้ปีแอร์นั้นโมโหมาก ก็แสดงว่าเหล่าผู้ช่วยเชฟจากวังก็จะมาช่วยเขาไม่ทัน และเขาต้องลงมือทำเองทั้งหมด เพื่อให้ทันในวันงานพรุ่งนี้ นั่นก็ทำให้เขาไม่มั่นใจ แต่แล้วลูอิสก็เลือกที่จะตอบรับการเลื่อนกำหนดในครั้งนี้แทน เธอมั่นใจว่าปีแอร์นั้นทำได้อย่างแน่นอน แต่ปีแอร์ก็โกรธเธออยู่ดี เขาถึงเดินไปปลุกเบนจามินให้ลุกมาช่วยกัน แต่ปีแอร์ก็ได้สั่งให้เธออย่างเกรี้ยวกราดว่าเขาต้องการวัตถุดิบอะไรบ้าง เพื่อให้เธอนั้นไปเตรียม แต่จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมา เมื่อพอเขาออกไปดู ก็พบว่าเจคอบนั้นประสบอุบัติเหตุ ถูกถังไวน์หล่นทับจนเสียชีวิต ในเย็นวันนั้น พวกเขาจึงทำพิธีทางศาสนาอย่างเรียบง่าย และยืนไว้อาลัยอยู่คู่หนึ่ง ก่อนที่ปีแอร์จะสั่งให้ทุกคนกลับเข้าครัว เพราะพวกเรานั้นไม่มีเวลามากพอ ซึ่งกว่าจะได้ลงมือทำอาหารเนี่ย ก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว หลังจากนั้นปีแอร์ก็ได้ลงมือทำทุกเมนูด้วยตัวของเขาเอง ถึงครัวจะเลอะเทอะอยู่บ้าง แต่เขานั้นก็ไม่สนใจ ขอให้เขายังทำเวลาได้ดี ซึ่งเขานั้นก็มีลูอิสที่คอยเตรียมวัตถุดิบให้อยู่ตลอด ต่อมาหลังปีแอร์ได้เอาอาหารมาเก็บไว้ เขาก็ได้เห็นว่าเบนจามินนั้นไม่ช่วยไล่แมลงวันเลย เบนจามินเลยเลือกที่จะถามพ่อว่าทำไมถึงเลือกที่จะทำอาหารต่อ ทั้งๆที่พวกเราเพิ่งสูญเสียเจคอบไป ปีแอร์ก็ได้บอกว่าเรามีเวลาให้เศร้าหลังจากจบงานเลี้ยง แต่ตอนนี้เราต้องโฟกัสกับงานนี้ก่อน พอเบนจามินได้ยินพ่อพูดแบบนั้นก็โกรธขึ้นมา พ่ออยากกลับไปเป็นขี้ข้าดุ๊กจนทำให้พ่อสูญเสียความเป็นคนไป ในตอนที่เบนจามินอาละวาดเขาก็เผลอทำไฟลุกไหม้ ปีแอร์จึงรีบให้เบนจามินวิ่งหนีออกไปก่อน เขารีบไปหาน้ำเข้ามาดับไฟในทันที แต่ถึงพวกเขาจะดับไฟได้แล้ว แต่มือของปีแอร์ก็ได้โดนไฟลวกจนเป็นแผล โดยขณะที่ลูอิสก็พยายามทำแผลให้เขา ปีแอร์นั้นก็ได้ตัดพ้อว่าเขาคงไม่สามารถทำทุกอย่างให้เสร็จได้ทันเวลา มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำอาหารด้วยมือที่บาดเจ็บแบบนี้ แต่ลูอิสก็ได้ให้กำลังใจเขา โดยบอกว่ามีเวลาเหลืออีกตั้งเก้าชั่วโมง ก่อนที่ดุ๊กนั้นจะมาถึง ดังนั้นเธอจะเป็นมือให้กับเขาเอง และขอให้เขานั้นเชื่อมั่นในตัวเธอ เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่ก็เริ่มเข้าครัวทำอาหารด้วยกัน เมื่อเขาเห็นลูอิสอย่างตั้งใจ ทำตามคำสั่งของเขาอย่างจริงจัง เขานั้นก็ประหลาดใจในตัวเธออีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นาน เหล่าคนใช้จากวังก็มาถึง พวกเขาเริ่มตกแต่งสวนของปีแอร์ทันที โดยที่ปีแอร์เป็นคนออกแบบ ซึ่งในเวลาที่ทุกคนยุ่งอยู่นั้น ลูอิสก็แอบใส่ยาพิษเข้าไปในอาหารจานหนึ่ง และเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นทันเวลาแล้ว ขบวนรถม้าก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของปีแอร์ แต่ที่น่าแปลกใจ พวกเขากลับขี่ผ่านไป หลังจากนั้นไม่นาน ปีแอร์ก็ได้รับจดหมายยกเลิกงานเลี้ยง เพราะระหว่างทางดุ๊กเกิดหิวจนทนไม่ไหว พวกเขาจึงพากันไปกินอาหารที่โรงแรมหรูแทน ลูอิสที่ได้ฟังเนี่ยก็โกรธหนักกว่าทุกๆคนเลย เธอได้อาละวาดทำลายข้าวของจนเสียหาย แต่ไม่นานความโกรธของเธอก็ได้เปลี่ยนเป็นความตกใจแทน เมื่อเห็นว่าเบนจามินกำลังจะกินอาหารที่เธอได้ใส่ยาพิษเอาไว้ ลูอิสก็ได้ตะโกนห้าม และก็ทำการโยนอาหารจานนั้นทิ้งไป จากพฤติกรรมแปลกๆของเธอ นั่นก็ทำให้ปีแอร์เริ่มสงสัยเธออีกครั้ง ไม่นานนัก ไก่ที่กินอาหารที่ลูอิสเป็นคนปัดทิ้ง พวกมันก็ได้ล้มตายในทันที ซึ่งเวลาต่อมาที่พวกเขาได้อยู่กันตามลำพัง เธอจึงสารภาพความลับที่เธอเก็บไว้มาโดยตลอด เหตุผลที่ลูอิสอยากเป็นศิษย์ของปีแอร์ก็เพื่อที่จะฆ่าคนที่ทำลายชีวิตของเธอ เมื่อนานมาแล้ว ก่อนที่เธอจะมาพบกับปีแอร์ ลูอิสเป็นภรรยาของขุนนางผู้มั่งคั่ง และสามีเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับดุ๊กมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งวันหนึ่ง ดุ๊กก็ได้ตกหลุมรักลูอิส เขาจึงพยายามตะล่อมเธอ แต่เธอนั้นก็ได้ปฏิเสธไป ซึ่งมันก็ทำให้ดุกนั้นโกรธมาก เขาจึงสังหารสามีของลูอิสและยังยึดทรัพย์สินของเธอทั้งหมดไปอีกด้วย ทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เธอก็พยายามแก้แค้นดุกมาโดยตลอด แต่ก็ยังไม่พบวิธี จนเธอมาได้ยินเรื่องราวของปีแอร์และคำพูดเรื่องราวของเธอ มันก็ทำให้ปีแอร์นั้นผิดหวังมาก ทั้งที่เธอโกหกเขาสองรอบ ทั้งหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือ ดังนั้นปีแอร์จึงทนไม่ไหว และก็ได้ไล่ให้เธอไป พอวันรุ่งขึ้น ขณะเบนจามินมาช่วยลูอิสถือของ ทั้งคู่ก็ได้เห็นว่าปีแอร์ได้ขี่ม้าออกไปด้วยความเมาเพราะผิดหวัง หลังจากขี่ไปได้ไม่นาน เขาก็ได้ตกลงจากหลังม้าเพราะความเมา และก็ถูกม้าลากไปตามพื้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ปีแอร์ได้รับบาดเจ็บสาหัส ลูอิสคิดว่าเบนจามินดูแลพ่อคนเดียวไม่ไหวแน่ เธอจึงได้ตัดสินใจอยู่ดูแลปีแอร์ ซึ่งเธอก็คอยอยู่ข้างๆเขาไม่ห่าง จนกระทั่งวันหนึ่ง บาดแผลของเขาได้หายดีแล้ว ปีแอร์ก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาจากข้างนอกบ้าน เมื่อเขาเปิดออกไปดู ก็พบว่ามีทหารจำนวนมาก กำลังนั่งกินอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย ทั้งด้านในบ้านและก็นอกบ้านของเขา ในตอนนั้นลูอิสที่กำลังยุ่งอยู่ ก็ได้เดินเข้ามาคุยด้วย เธอดีใจที่เขานั้นหายดีแล้ว เธอได้บอกว่ากองทัพทหารตั้งค่ายอยู่แถวๆนี้ ตอนแรกพวกเขาเข้ามาขอแค่ขนมปัง แต่เธอกับเบนจามินคิดว่าการทำอาหารตามสูตรที่ปีแอร์สอน อาจจะช่วยคนพวกนี้ได้มากกว่า ซึ่งปรากฏว่าทหารก็ชอบอาหารในครั้งนี้มาก พวกเขาพากำลังพลมาเพิ่ม และก็ยอมจ่ายเพื่ออาหารดีๆแบบนี้ ดังนั้นลูอิสจึงไปจ้างเด็กกำพร้าให้เข้ามาช่วยงานอีกแรง ต่อมาหลังจากที่ทหารกลับไปหมดแล้ว ลูอิสก็ได้โชว์เงินที่ได้ให้ดู ซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าทำแบบนี้มันก็ได้เงินมากกว่าทำอาหารให้กับพวกขุนนางซะอีก เธอจึงแนะนำให้กับปีแอร์ให้เปิดสถานที่เสิร์ฟอาหารให้เหมือนกับที่ขุนนางได้กิน แต่ปีแอร์ก็ยังโกรธเธออยู่ กลับไม่เห็นด้วยในคำพูดของเธอ และได้ถามว่าเธอทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ เบนจามินก็ได้บอกว่าลูอิสเป็นคนดูแลบาดแผลของเขาทั้งหมด ปีแอร์ได้ยินแบบนั้นก็เงียบไปเลยครับ ตอนนี้เบนจามินเลยโน้มน้าวพ่อ ตอนนี้โอกาสของเขาที่จะล้างแค้นดุกได้มาถึงแล้ว ปีแอร์ต้องพิสูจน์ว่าเขาสามารถทำเงินได้มากกว่าเงินค่าจ้างเชฟส่วนตัวในวัง เบนจามินเชื่อว่าสักวันหนึ่งผู้คนจะต้องทำตามแนวทางนี้ นั่นคือการเปิดร้านอาหารอย่างแน่นอน เมื่อปีแอร์ได้ยินอย่างนั้น เขาก็ได้ตอบตกลงในที่สุด เขาเริ่มวางแผนอีกครั้งว่าจะจัดร้านออกมายังไง ซึ่งนั่นก็ทำให้เบนจามินนั้นดีใจมาก แต่ปีแอร์ก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณลูอิสที่ได้ช่วยดูแลเขามาโดยตลอด หลายวันต่อมา พวกเขาก็ได้ตกแต่งร้านอาหารจนเสร็จ ปีแอร์จึงได้ขอให้ลูอิสนั้นเขียนเมนูที่อยากจะขาย รวมไปถึงการคิดชื่อเมนูใหม่ๆที่อยากจะทำด้วย ทันใดนั้นเบนจามินก็ได้วิ่งมาหาพวกเขา พร้อมตะโกนบอกว่าลูกค้ารายแรกเรามาแล้ว ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาร้านของพวกเขาก็มีแต่คนมากินเรื่อยๆ มีตั้งแต่ชาวบ้านธรรมดา จนไปถึงขุนนางในวังเลยทีเดียว นี่ก็ทำให้ปีแอร์เริ่มหลงรักงานนี้อย่างจริงจัง แต่แล้ววันหนึ่งไฮยาซินก็ได้เดินทางมาที่ร้าน เพื่อเก็บเงินภาษีจากร้านของปีแอร์ตามกฎหมาย นี่จึงทำให้ปีแอร์เซ็งมากเลยทีเดียว เพราะที่จ่ายไปมันคือกำไรทั้งหมดที่ได้ ทันใดนั้นลูอิสก็ได้เดินเข้ามา เมื่อเห็นไฮยาซินและกลัวว่าเขาจะจำเธอได้ เธอจึงเอาตะกร้าปิดหน้าทันที และก็ทำเป็นไม่สนใจ ทั้งๆที่ไฮยาซินกำลังพูดด้วย ต่อมาเธอได้แอบฟังอยู่ข้างนอก เธอได้ยินว่าสักวันดุกจะเสด็จมากินร้านอาหารของปีแอร์ เพราะเขาได้ยินชื่อเสียงร้านนี้ดังไปไกลถึงวัง เช้าวันต่อมา ลูอิสจึงได้ตัดสินใจจากปีแอร์ไป เธอได้ฝากจดหมายอำลาเอาไว้ โดยบอกว่าที่ผ่านมา เธอพยายามลืมเรื่องที่ต้องการแก้แค้นไป แต่พอได้ยินชื่อของดุ๊ก อดีตที่แสนเจ็บปวดของเธอก็กำลังจะกลับมา เธอจึงได้ขอจากไปก่อน เพราะไม่อยากให้ชื่อเสียงของปีแอร์นั้นเสื่อมเสีย เมื่อปีแอร์ได้อ่านจดหมายเนี่ย เขาก็ซึมเศร้าไปเลยครับ ในเวลาต่อมา ปีแอร์ก็ไม่มีสมาธิในการทำอาหารเลย นั่นจึงทำให้เขาปรุงอาหารผิดพลาด แถมบางทีก็จำออเดอร์ผิด ซึ่งเวลาต่อมาอาหารที่เขาปรุงรสชาตินั้นก็ไม่ดี มันก็ทำให้ร้านนั้นสูญเสียลูกค้าไป วันหนึ่งปีแอร์ได้บอกกับเบนจามินว่าเงินเก็บของเราไม่พอที่จะซื้อวัตถุดิบเอามาทำอาหารแล้ว เบนจามินจึงได้บอกพ่อของเขาให้โฟกัสกับงานที่กำลังทำอยู่ เพราะพวกผู้คนต่างพากันเพลิดเพลินกับอาหาร ไม่ใช่มาดูผู้ชายคนหนึ่งอารมณ์เสียเพราะผู้หญิง ในตอนกลางคืน ปีแอร์ได้เดินทางไปที่วังของดุ๊ก เขาดึงดันที่จะพูดคุยกับดุ๊กให้ได้ ซึ่งดุ๊กก็ได้บอกว่าเขานั้นไม่มีมารยาทเลยที่เข้ามารบกวนเวลานี้ แต่เขาก็ยอมให้ปีแอร์นั้นคุยด้วย ปีแอร์จึงได้พูดคุยถึงเรื่องที่เขาเปิดร้านอาหาร เสิร์ฟอาหารให้กับทุกคนที่ต้องการจะลิ้มลอง แต่ดุ๊กกลับดูถูกสิ่งที่ปีแอร์ทำ โดยบอกว่าความคิดของเขามันไร้สาระ ทุกคนในฝรั่งเศสรู้ดีว่ามีเพียงขุนนางเท่านั้นที่สามารถเพลิดเพลินกับอาหารดีๆแบบนี้ได้ คนธรรมดาไม่มีทางเข้าใจวิธีการกินอาหารให้อร่อย ไม่มีทางเข้าใจว่ามันคือศิลปะ จากนั้นดุ๊กก็ได้ถามว่าทำไมวันนั้นปีแอร์ถึงไม่ขอโทษ การที่ปีแอร์จากไป รู้ไหมว่ามันหาเชฟใหม่ๆมาแทนยาก ดังนั้นปีแอร์จึงโค้งตัวขอโทษดุ๊ก และเขาก็ขออนุญาตใช้ครัว เพื่อทำเมนูให้กับดุ๊กชิม ซึ่งเมื่อดุ๊กได้ลองชิมก็ประทับใจมาก แต่ก็ต้องทำตัวหยิ่งไว้ก่อน จากนั้นปีแอร์ก็ได้เชิญดุ๊กให้มารับประทานอาหารที่ร้านของเขา ปีแอร์บอกว่าเขาอยากได้คำแนะนำจากนักชิมที่แท้จริง ซึ่งดุ๊กนั้นก็รับคำเชิญ แต่มีข้อแม้ว่าปีแอร์จะต้องปิดร้าน ให้เขากินเพียงแค่โต๊ะเดียวเท่านั้น และถ้าปีแอร์ทำไม่ถูกใจ ปีแอร์จะต้องกลับมาเป็นเชฟให้เขาเหมือนเดิม พอเช้าวันต่อมา ปีแอร์ได้เดินทางมาหาลูอิส ซึ่งตอนนี้เธอได้กลายเป็นแม่ชี เมื่อทั้งสองได้พบกัน ปีแอร์ได้ขอให้เธอนั้นกลับไป เพราะเธอยังเป็นเด็กฝึกงานของเขาอยู่ และถ้าไม่มีเธอ เขาก็ไม่รู้จะเปิดร้านอาหารไปทำไม สุดท้ายเขาก็บอกเรื่องที่จะเชิญดุกมาที่ร้าน และเขาอยากจะร่วมมือกับเธอเพื่อวางยาดุกด้วยกัน หลายวันต่อมาดุกได้เดินทางมาพร้อมกับสาวใหม่ของเขา เมื่อทั้งคู่เห็นว่าร้านโล่งไม่มีคนอื่น ทั้งคู่ก็พอใจเป็นอย่างมาก ต่อมาปีแอร์ก็ได้เข้ามาต้อนรับ และก็ได้เชิญดุกและสาวใหม่ของเขาเข้ามานั่งด้านใน จากนั้นปีแอร์ก็ได้เสิร์ฟอาหารเรียกน้ำย่อย นั่นก็คือ Delicious อาหารที่เขาเคยถูกพวกขุนนางดูหมิ่นมาแล้ว เมื่อดุกเห็นเนี่ย เขาก็รู้สึกขุ่นเคืองเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเขาเห็นสาวที่เขาพามาด้วย ได้เห็นว่าอาหารชิ้นนี้อร่อยมาก ดุกเลยปิดอีโก้ของตัวเองเพื่อลองชิม แต่ทันใดนั้นไฮยาซินก็ได้รีบเข้ามาบอกว่า ข้างนอกนั้นมีคนมากมาย มานั่งตามโต๊ะที่วางเอาไว้ รวมถึงข้างในก็เริ่มมีคนเดินเข้ามาจับจองที่นั่งกันเต็มไปหมด และด้วยความหยิ่งยโสของดุก เขาปฏิเสธที่จะรับประทานอาหารร่วมกับชาวบ้านทั่วไป แต่เมื่อเขากำลังจะจากไปนั้น จู่ๆลูอิสก็ได้เข้ามา เขานั้นก็ตกใจมากที่ได้เห็นเธอ แต่เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาก็พยายามเก็บสีหน้าของเขาให้ดีที่สุด ลูอิสบอกว่าเธอกำลังวางยาไว้ในอาหารของเขา แต่เธอคิดว่าคนหยิ่งยโสเช่นเขา สมควรได้รับโทษทางสังคมแทน เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าการทำให้อับอายต่อหน้าคนจำนวนมากรู้สึกยังไง จากนั้นปีแอร์ก็ได้โชว์ใบปลิวที่เขาได้แจกตามตลาดเมื่อวานนี้ โดยการเชิญทุกคนมาชิมอาหารกลางวันฟรีร่วมกับดุ๊ก ทางดุ๊กก็อายจนไม่รู้เก็บหน้าไว้ที่ไหนเลย ดุ๊กที่โกรธก็ได้บอกว่าเขาจะส่งทหารมาฆ่าปีแอร์ เมื่อได้ยินคำขู่ของเขาแล้วเนี่ย ลูอิสจึงให้เขาไปพบกษัตริย์กับเธอ เพราะเธอมีหลักฐานการค้าห้างอินเดียของบริษัทดุ๊ก อีกทั้งเรื่องฆ่าสามีของเธออีกด้วย ถ้าหากกษัตริย์รู้แล้วก็ ดุ๊กจะต้องโดนโทษประหารชีวิตอย่างแน่นอน จู่ๆลูอิสก็ได้ดึงวิกผมออกจากหัวของดุ๊ก เมื่อดุ๊กกำลังจะตบลูอิส ปีแอร์ก็ได้เข้ามาห้ามไว้ทันที ก่อนที่จะบอกว่าให้ดุ๊กนั้นขอโทษลูอิสซะ สำหรับสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมด แต่ดุ๊กกลับพูดไม่ออก ด้วยความอับอายที่ไม่อาจรับไหว นั่นก็ทำให้ชาวบ้านรอบๆนั้นลุกขึ้น และก็บอกให้ดุ๊กขอโทษลูอิสซะ สุดท้ายดุ๊กนั้นก็ทนไม่ไหว รีบวิ่งหนีกลับวังไป ซึ่งสาวใหม่ของดุ๊กก็ได้ตามไปเหมือนกัน แต่เธอก็ได้ขอเอาขนม Delicious ติดไปด้วย เพราะว่ามันอร่อยเหลือเกิน ซึ่งทางไฮยาซินเนี่ย เมื่อเขาเห็นว่าขุนนางที่เขาเคยรับใช้มาหลายปีนั้นน่ารังเกียจขนาดนี้ เขานั้นก็ช็อกอยู่นานเลย แต่เมื่อชาวบ้านเข้ามาถามว่าโต๊ะตรงหน้านั้นว่างไหม เขาจึงเลือกที่จะเดินทางที่ถูกต้อง เขาได้ถอดวิกออกจากหัว แล้วก็เริ่มช่วยร้านของปีแอร์ และเขาก็ได้ลิ้มลองขนม Delicious อาหารที่เขาเคยดูถูกเอาไว้ และในฉากสุดท้าย ลูอิสก็ได้เดินเข้ามาจูบปีแอร์ และหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อยากให้สปอยหนังเรื่องอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ